ชมผ้าย้อมคราม
ก็ขอเชิญชมผ้าย้อมครามนะคะ ผ้าครามนี้มันเป็นผ้าประจำท้องถิ่นนะคะ มีมาตั้งแต่ 6,000 ปีที่แล้ว เนื่องจากว่าผ้าครามหรือว่าสีครามนี่มันเป็นสีธรรมชาตินะคะ ก็เลย บรรพบุรุษที่ย้ายถิ่นฐานมาก็เลยมา ปักหลักปักฐานแล้วก็ประกอบอาชีพทำ ผ้าย้อมครามกัน ชนเผ่าที่ทำผ้าย้อมครามก็จะเป็นไทย้อไทโย้ยไทโซ่แล้วก็ไทกะเลิงนะคะ มันเป็นผ้าประจำท้องถิ่น เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างใน ผ้าครามสกลนครนะคะทุกคน สำหรับใครที่มาจังหวัดสกลนครนะคะ ก็อย่าลืมแวะซื้อผ้าครามนะคะ นี่ผ้าครามก็จะมีทำเป็นแบบ เป็นชุดทำงานแบบพื้นบ้านนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีนะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม อันนี้เป็นผ้าอะไรนะ เป็นผ้าอะไรอะคะ
มีแบบกระเป๋าก็มีนะคะ แล้วก็มีเป็นหมวกก็มี
ขา ก็เป็น ผ้าฝ้ายละค่ะย้อมแล้วก็ไปกัดลายแล้วก็มาใส่อันนี้ไว้
เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ย้อมนะคะ ย้อมแล้วก็ทำลาย แล้วก็ไปกัดลายนะ ผ้าครามนี้เราทำจากผ้าฝ้ายแล้วก็เอาไปย้อมสีคราม ย้อมสีครามแล้วก็เอาไป
ผ้าฝ้ายคอตตอนนะคะผ้านี้เป็นผ้า
กัดลาย ใส่สบายนะคะ ระบายอากาศ หมวกก็มีนะคะ หมวกก็เป็นผ้าคราม สำหรับท่านไหนที่มาสกลก็แวะมาซื้อได้นะคะ พิกัดร้านอยู่ เส้นเต่างอยค่ะ จังหวัดสกลนคร